อกหัก
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารัก ทุกท่าน เอาวันนี้ มีของดีราคาถูกๆมานำเสนอกันอีกเช่นเคย กับ Honda Civic Dimension ปี สี่หก รถเครื่องดีแอร์เย็นเล่มชุดโอนพร้อม ภาษีหกเจ็ด รถตรวจอุบลให้เรียบร้อยแล้ว รับประกันการโอนทุกกรณี ภาษีไม่ขาด อ่ะ ผิวบางน็อตไม่ขยับ อ่ะ ภายใน ถือว่าโอเค นะฮะ อ่ะ
เบิดหัวใจ สุดท้ายได้ความผิดหวัง
อันนี้เป็นเครื่อง วี เทค รถไม่เคยติดแก๊ส หน้าเดิมหลังเดิมน็อตไม่เคยขยับนะ ราคามอเตอร์ไซค์ราคาถูกๆ เม็ดอาร์คคมทุกเม็ด ถูกๆนะครับคันนี้ย้ำเลยเลยว่าถูกๆ แอร์เย็น ใครรับราคาได้ เอาไป นี่สติ๊กเกอร์อยู่ครบเม็ดอาร์คคมทุกเม็ด อ่านให้ดูเม็ดอาร์ค รถตรวจอุบลให้เรียบร้อยแล้ว รถไม่เคยขยับ อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกัน อ่าเสียงเครื่องหวานๆนะฮะ ตัวท็อปสุดแอร์แบกคู่นะ ตัวแอร์แบกคู่ แอร์ได้ อ่ะ กระจกไฟฟ้า ครับ ห้องเครื่องสวยๆใสๆ อันนี้ เม็ดอาร์คมทุกเม็ด เปลี่ยนไม่เคยแกะ เสาสะโพกเดิม น็อตฝากระโปรง ไม่ขยับน็อตแก้มไม่เคยขยับนะ ครับชัดเจน รถเดิมดูง่าย อัตราเร่งดีมากๆเลยนะครับคันนี้ อ่า สำหรับลูกค้า ท่านไหนที่กำลังมองหารถอยู่คันนี้ ขออนุญาตขายราคาที่ อ่ะเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดใต้คอมเมนต์ให้ดีกว่านะครับผมอ่ะโอเคครับ